สวัสดีค่ะ พี่กันมาแล้วค่ะ มาเลยวันนี้พี่กันก็เตรียมคอนเทนต์ความรู้ดีๆนะคะ ที่คิดว่าลูกเพจพี่กันเนี่ย ต้องสนใจเรื่อง นะคะ เรื่องของน้ำนมน้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งที่พี่กันพยายามสรุปมาให้ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ วันก่อนเราก็ไลฟ์ในเรื่องของการทำ pp นะคะ หรือว่าสูตรในการทำ powerpumping ในการเพิ่มน้ำนม นี้จะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูคำนิยามของคำว่าน้ำนมหด น้ำนมน้อยก่อนนะคะ เพื่อที่เราฟังเนี่ยเราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เรื่องของน้ำนมน้อย น้ำนมหด คำนิยามเนี้ยจริงๆแล้วพี่ไม่ได้อิงตำราหรือว่าทฤษฎีไหน แต่เป็นคำนิยามที่คุณแม่นะคะ มักจะมาบอกพี่การแล้วพี่การก็จับจุดได้ว่าคำว่าน้ำนมน้อย น้ำนมหดของคุณแม่เนี่ยคืออะไรนะคะ น้ำนมหดก็คือการที่ปริมาณน้ำนมลดลงจากเดิมอ่ะ เช่นคุณแม่เคยปั๊มได้ห้าออน มาปั๊มได้สองออนแบบนี้นะคะ เรียกว่าน้ำนมหด หรือนะคะ วันหนึ่งนะคะ คุณแม่เคยปั๊มได้สี่สิบออน กลายเป็นเหลือแค่ยี่สิบออนแบบนี้ค่ะ นั่น นั่นคือปริมาณน้ำนมหด ซึ่งถามพี่กันแล้วจริงๆแล้วพี่กันอยากให้ดูยังไงเนี่ย พี่กันอยากให้ดูในหนึ่งวันนะคะ ว่าคุณแม่มีปัญหาน้ำนมหด เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยเราปั๊มได้ไม่เท่ากันอยู่แล้ว รอบนี้คุณแม่รีบ คุณแม่เครียด น้ำนมมันออกไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้น้ำนมได้น้อย ดังนั้นคำว่าน้ำนมหดพี่กันก็อยากจะให้มาจาก จากใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้น้ำนมหดพี่กันขอแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ คือน้ำนมหดแบบเฉียบพลันกับน้ำนมหดแบบ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าสาเหตุเนี่ยมันอาจจะต่างกัน เออ ใครน้ำนมหดแบบเฉียบพลัน ใครน้ำนมหดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อันนี้ต้อง ต้องดูวิธีแก้ที่แตกต่างกันนะคะ อ่ะ คำว่าน้ำนมน้อย คำนิยามของคำว่าน้ำนมน้อยเนี่ย เอ่อ น้ำนมน้อยคือนมน้อยแบบลูกไม่พอกิน ต้องเสริมนมผสม นมน้อยแบบไม่มีสต็อก อ่า คุณแม่บางคนลูกกินพอแต่ไม่มี เอ่อ ไม่มีนมสต็อก ก็เลยเรียกว่านมน้อยนะคะ วันนี้ พี่กันก็เลยให้คำนิยามตามนี้นะคะ ทีนี้คำว่าลูกกินไม่พอในแม่นมน้อย พี่กันก็อยากให้กลับไปดูนิดนึงว่า เฮ้ย เราให้ลูกกินนมมากเกินไปหรือเปล่า เกินความต้องการของเด็กหรือเปล่า เราคำนวณน้ำนมหรือเปล่าในกรณีกินขวดนะคะ เพราะว่าบางทีป้อนขวดเนี่ย มันจะป้อนเกินความต้องการของเด็ก ทำให้นมแม่ไม่พอ แม่ก็คิดว่านมน้อย อ่า เนาะ ทีนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แม่เกิดปัญหาน้ำนมน้อย น้ำนมหดนะคะ สิ่งที่พี่กันอยากให้คุณแม่ทำ พี่กันรวบรวมมานะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด เจ็ด วิธี เจ็ด เอ่อ เป็น เจ็ด การประเมินละกัน กลับไปดูตัวเองสิคะ เจ็ด ข้อตามนี้ค่ะ คุณแม่นะคะ ดูแล้วมาแชร์บ้างว่าตัวเอง เอ่อ เป็นตามข้อไหน ข้อแรกค่ะนะคะ ในแม่ปั๊มล้วนนะคะ ตกรอบปั๊ม อ่า ปั๊มนม น้อยกว่าวันละแปดรอบ หลังปั๊มนมไม่เคยเกลี้ยงเต้าเลย ไม่เคยเต้านิ่มเลย คุณแม่เป็นตามนี้ไหมอ่ะข้อที่สองค่ะ กรณีลูกดูดเต้านมแม่ แม่ดูว่าลูกได้รับน้ำนมเพียงพอไหม ลูกดูดนมมีประสิทธิภาพหรือเปล่า หลังดูดเนี่ยเต้านิ่มยวบ ลูกได้นมเพียงพอเนี่ยก็ดูว่าลูกฉี่วันละหกครั้งไหมในเด็กที่อายุเกินหนึ่งเดือนไปแล้วเนาะ ถ้าในเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนก็ดูฉี่หกครั้ง อึสามครั้งในยี่สิบสี่ชั่วโมง หลังดูดเต้านิ่มยวกลูกกินแล้วหลับได้ น้ำหนักขึ้นดี อันนี้คือลูกได้นมพอ อ่า และดูดเกลี้ยงเต้าไหม อืม ดูซิว่าตอนนี้เราทำแบบนี้หรือเปล่า ในบางคนลูกดูดเต้าดีเชีย ในบางคนลูกดูดเต้าตลอดเลยแต่แม่นมน้อย แต่พอกลับไปดูปุ๊บ ลูกดูดเราไม่เคยเกลี้ยงเต้าเลยอะ ลูกดูดไม่มีประสิทธิภาพเลยอะ ลูกเองก็น้ำหนักขึ้นน้อย ได้นมไม่พอ อ่า นะคะ ในคนที่คลอดที่หลังคลอดไม่ถึงหนึ่งเดือนน่ะ กลับไปดูข้อนี้ให้พี่กันด้วยนะคะ พี่กันคิดว่าสำคัญแล้วก็มีหลายคนเป็นนะคะ ข้อที่สามดูซิว่าตอนนี้แม่มีเต้านมในก้อนหรือเปล่าคะ นะคะ ดูว่ามีเต้านมในก้อนไหม เต้านมในก้อนหรือหรือมีปัญหาน้ำนมหดเฉียบพลันตามที่พี่กันบอกเมื่อกี้ สาเหตุคือเกิดจากปัญหาท่อน้ำนมอุดตันค่ะนะคะ มาถึงข้อที่สี่ที่พี่กันอยากให้แม่ไปดูค่ะ คุณแม่กินอาหารเพียงพอหรือเปล่านะคะ หรือกินน้ำเพียงพอไหม เพราะอะไร เพราะบางทีคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกจนเหนื่อยจนลืมกิน กินไม่พอ อย่าลืมนะ พี่กันบอกแล้วว่า ปริมาณและคุณภาพของอาหารนะคะ จะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมค่ะ ดังนั้นเราต้องกินเพียงพอแล้วกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่เพียงพอเป็นพวกขนมนะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เช่นเนื้อสัตว์หรือโปรตีนนะคะ ไข่ เนื้อสัตว์ เนื้อ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา อะไรอย่างนี้ ให้เพียงพอ และอย่าลืมต้องกินเพิ่มจากปริมาณเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานในการสร้างน้ำนมเนี่ย ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน อืม เราต้องกินเพิ่มเข้าไปนะคะ น้ำนะคะ น้ำกินพอเปล่านะคะ น้ำเนี่ยเราต้องกินให้ได้วันละ สามถึงสี่ ลิตรเลยนะคะ กินเรื่อยๆ จิบปั๊มนมไปก็จิบน้ำไปนะคะ จะสังเกตว่าเวลาที่เราปั๊มนมบางทีเราก็กระหายน้ำด้วยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คุณแม่ดูสิคะว่าคุณแม่พักผ่อนเพียงพอไหม มีเรื่องให้เครียดหรือว่าเรื่องกังวลอะไรหรือเปล่านะคะ คุณแม่บอกพี่กันว่าหนูมีเรื่องเครียดเรื่องเดียวเลยค่ะพี่กัน น้ำนมหนูเนี่ยน้อยจนหนูเครียดเพราะลูกกินไม่พอ เออพี่เข้าใจนะ แต่บางทีถ้าเราเครียดมาก คาดหวังมากเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้น้ำนมเราหด คุณแม่ต้องทำใจสบายๆนะ อืม พยายามแบบไม่นึกถึง ก็คือเราทำเต็มที่แล้วอะ เราก็โอเค เราได้เท่าไหร่ก็ ก็เท่านั้น บางคนพอหาย หายเครียด หายกังวลว่า เฮ้ย จะต้องนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันต้องนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่องอยู่อย่างนั้นน่ะ เครียด พอเลิกท่อง เอ้ย น้ำนมกลับมาดีนะคะ อันเนี้ยคือกลับไปดูซิตัวเอง แล้วตัวเองอะเหนื่อยไหม พักผ่อนเพียงพอไหม บางทีเลี้ยงลูกคนเดียว กลางวันกลางคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้ย ตายแล้วเครียดแย่เลยนะคะ อันเนี้ยไม่ได้ ต้องแบบพักผ่อนบ้าง หาเวลางีบกับลูกบ้าง เพราะกลางคืนบางทีเด็กไม่ได้นอน เราก็ไม่ได้นอน กลางวันพอเด็กนอนเราไปทำงานบ้าน ตายแล้วจะนอนตอนไหนล่ะคะพี่การ เนี่ย ตอนที่ลูกนอนกลางวันเนี่ยพยายามนอนเนาะ อ่า อันเนี้ย อันนี้เรายังอยู่แค่หัวข้อประเมินกลับไปสำรวจตัวเองอยู่เลยนะ พี่กันยังไม่ได้บอกวิธีการแก้ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ แม่ปั๊มนมแล้วเจ็บไหม เจ็บกันหรือเปล่าคะ ปั๊มนมแล้วเจ็บไหม ขณะปั๊มน้ำนมไม่ค่อยไหล ปั๊มนมแล้วไม่จี๊ด น้ำนมไม่พุ่ง อ่า อันเนี้ยก็ไปดูซิ แล้วเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่กันจะมาบอกวิธีแก้กันนะคะ วิธีการแก้ก็คือเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวกับวิธีการปรับพฤติกรรม อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่พฤติกรรมไม่ดีนะคะ ปรับพฤติกรรมเรื่องของการทำน้ำนมแม่ <laughs> มาค่ะ ข้อแรกนะคะ กรณีแม่ปั๊มล้วนจ้ะ ตอนนี้เราสำรวจตัวเองไปแล้ว เราดูว่าเราปั๊มน้อยกว่าวันละแปดครั้งไหม ตกรอบบ่อยไหม เออ ถ้าปั๊มน้อยกว่าวันละแปดครั้ง แล้วให้เรากลับมาปั๊มให้ได้วันละแปดครั้งค่ะ เป็นอย่างน้อย ถ้าตกรอบปั๊มก็ต้องพยายามไม่ตกรอบปั๊ม ไม่มีเวลาปั๊มก็ต้องออกไปบีบด้วยมือสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เต้านมมีการระบายนะคะ สารยับยั้งการสร้างน้ำนมมันจะได้ไม่ไปยับยั้งการสร้างน้ำนม น้ำนมจะได้รู้ว่ามีการระบาย น้ำนมก็จะได้ยังโครงสร้างปกติ ในแม่ที่ไม่มีเวลาปั๊มนะ แบบบางทีประชุมยาวไม่มีเวลาปั๊มเนาะ แต่พี่กันคะหนูว่าปั๊มวันละแปดครั้งแล้วพี่กัน แต่ทำไมน้ำนมหนูก็ยังน้อยคะ เพิ่มเป็นสิบเลยค่ะ ถ้าคุณแม่ที่ปั๊มแปดแล้วให้เพิ่มเป็นสิบครั้งต่อวัน อันนี้จะเป็นสูตรของ pp สูตรหนึ่งที่ให้ปั๊มวันหนึ่งนะคะ สิบถึงสิบสองรอบ รอบละสิบห้านาที เออ ถ้าเราปั๊มอยู่แปดรอบแล้วให้ปั๊มเพิ่มอีกเป็นสิบรอบเลยนะคะ มาข้อที่สองค่ะ เมื่อกี้เราสำรวจตัวเองแล้วนะคะ หากปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ทำยังไงดีคะพี่กัน รู้ไหมคะวิธีการที่เราจะเพิ่มน้ำนมได้ดีที่สุด หลังจากการใช้เครื่องปั๊มเนี่ย พี่กันแนะนำว่าให้คุณแม่กระตุ้นจี๊ด บีบน้ำนมด้วยมือตามค่ะ โดยเฉพาะกรณีถ้าเราปั๊มนมแล้วนมไม่เกลี้ยงเต้า เดี๋ยวคนจะงงว่านมเกลี้ยงเต้าคืออะไร เผื่อบางคนไม่ค่อยได้มาฟังพี่กันนะคะ ขอทวนนิดนึง นมเกลี้ยงเต้าคือบีบแล้วนิ่มยวบ บีบแล้วไม่พุ่ง นึกออกไหม เต้านมเราเหมือนเต้านมก่อนก่อนมีลูกแบบนั้นเลยนะคะ วิธีการกระตุ้นจี๊ดบีบมือนะคะ ทวนกันอีกรอบนึงค่ะ จะอย่างนี้นะคะ คึงคึงคึง จับนิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ คึงบริเวณหัวนมแบบนี้ค่ะ นะคะ กระตุ้นจี๊ดบีบน้ำนมด้วยมือนะคะ แบบนี้หลังปั๊มนมจะช่วยให้น้ำนมเกลี้ยงเต้าดีขึ้น แต่ว่าพี่กันคะ หนู หนูปั๊มแล้วมันเหมือนน้ำนมยังอยู่เยอะมากเลยค่ะ เหลือเยอะมาก มันไม่ใช่แค่เกลี้ยงไม่เกลี้ยงเต้าอย่างเดียวนะคะ ไปค่ะ กลับไปดูพิจารณาดูเครื่องปั๊มของเรา เครื่องปั๊มเรานะคะ ทำให้เราระบายน้ำนมได้ดีหรือเปล่า เครื่องปั๊มที่มีประสิทธิภาพนะคะที่ดีนะคะพี่กันแนะนำว่าให้เป็นเครื่องปั๊มไฟฟ้าสองเต้า แรงดูดนะคะแรงดูดต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยมิลลิเมตรประหลอด รอบดูดต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบรอบต่อนาทีซึ่งเป็นรอบดูดที่คล้ายการดูดของเด็ก กลับไปดูชีซิเช็คเครื่องปั๊มเราซิเป็นยังไงมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะตอนจะซื้อดูด้วยนะคะ กรวยปั๊มนมอ่าคุณแม่ทราบไหมคะว่ากรวยปั๊มนมมีผลต่อการปั๊มนมมากนะคะกรวยปั๊มนมนะคะจะมีผลต่ออัตราการไหลหรือการจี๊ดของน้ำนมการทำให้เกลี้ยงเต้าและหากกรวยปั๊มนมไม่เหมาะสมก็จะทำให้เจ็บหัวนมนะคะ ทีนี้การเลือกกรวยปั๊มนมพี่กันเคยไลฟ์แล้วก็ทำคลิปไปบ้างแล้วกลับไปย้อนดูได้แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะเผื่อมีความรู้อะไรอัปเดตก็จะมาฝากแม่ๆอีกเรื่องของการเลือกกรวยปั๊มนมซึ่งสำคัญมากถ้าไม่ได้ทำงานตรงนี้นะคะถ้าไม่ได้เจอคนไข้เนี่ย จะพูดไม่ได้เต็มปากเลยนะว่ามันสำคัญมากจริงๆเคยเจอคนไข้ปั๊มนมพอเปลี่ยนกรวยปุ๊บน้ำนมพุ่งเลย มีนะคะ อ่าทีนี้ ข้อวิธีการที่สามในการปรับพฤติกรรมแล้วก็วิธีปฏิบัตินะคะกรณีดูดลูกดูดเต้านมแม่อย่างที่พี่กันบอกว่าลูกดูดตลอดเลยแต่หนูน้ำนมน้อยมากเลยพี่กัน วิธีการนี้กลับไปดูว่าลูกดูดมีประสิทธิภาพหรือเปล่าเนาะ ดูดถูกวิธีไหมมีพังผืดใต้ลิ้นหรือเปล่าถ้ามีต้องรีบแก้ อ่าพังผืดใต้ลิ้นเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญนะคะตัวพี่กันเองพี่กันก็บอกเลยค่ะ ตอนนั้นที่ลูก พี่กันทำที่กันคลอดลูกใหม่ๆพี่กันยังไม่ได้ทำคลินิกนมแม่ไม่ได้ประเมินพังผืดใต้ลิ้นไม่รู้จักพังผืดใต้ลิ้นมาทราบอีกทีเดือนสิบห้าวันถ้าใครเคยฟังพี่กันไลฟ์บ่อยๆก็จะรู้ว่าพี่กันบอกว่าพี่กันเป็นแม่ที่มีปัญหาน้ำนมน้อยนะคะอืมเนาะ ถ้ามีรีบแก้เข้าเต้าไม่ถูกไปหาคลินิกนมแม่ กรณีถ้ายังไม่ได้ไปหาคลินิกนมแม่เข้าเต้าแล้วลูกดูดไม่มีประสิทธิภาพดูดเบาลูกน้ำหนักน้อยกว่าสองโลห้าดูดดูดหลับหลับดูดเบามากเลยค่ะพี่การทำยังไงดีคะหนูยังไม่มีเวลาไปหาพี่เลยค่ะหนูไม่ไม่รู้จะไปหาคลินิกนมแม่ที่ไหนค่ะ เออหนูไม่สะดวกไปเพราะว่าไม่มีคนไปส่งพี่กันแนะนำว่าให้แม่ เออปั๊มนมหลังจากลูกดูดค่ะเป็นการช่วย ช่วยกระตุ้นเต้านมสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะอืม ข้อที่สี่ค่ะวิธีปฏิบัตินะคะในกรณีที่คุณแม่ให้ลูกดูดเต้าด้วยนะคะ อยากเพิ่มน้ำนมเพราะว่าน้ำนมน้อยแบบไม่มีสต็อกค่ะพี่การลูกหนูดูดพอค่ะพี่การแต่เนี่ยหนูสองเดือนแล้วค่ะหนูยังไม่มีสต็อกเลยค่ะพี่การหนูจะทำยังไงดีคะอ่าอันนี้นะคะถ้าแบบนี้พี่กันแนะนำว่าให้ปั๊มนมหลังจากที่ลูกดูดแล้ว สิบถึงสิบห้า นาที สองเต้าปั๊มลมก็ต้องปั๊มปั๊มไปค่ะปั๊มไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็กลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำนมออกดีแล้วก็เป็นช่วงที่ลูกอ่ะดูดแค่แป๊บเดียวแล้วหลับส่วนใหญ่จะดูดไม่เกลี้ยงเต้าระหว่างที่ลูกดูดเต้านึงก็ปั๊มเต้านึงไปด้วย อืมนะคะกรณีที่ลูกกินเต้าเดียวอิ่มเนาะก็ปั๊มอีกเต้านึงไปเลย เราก็ทำน้ำนมเนี่ยโอเวอร์ไว้ก่อนเพื่อให้มีสต็อก อ่าพอกลับไปทำงานพอตกรุ่งตกรอบไปน้ำนมก็ยังคงพอให้กับลูกนะคะ ทีนี้อ่ะ ข้อที่ห้าค่ะ กรณีที่พบว่าเต้านมมีก้อน น้ำนมหดเฉียบพลัน ก็คือท่อน้ำนมตันใช่ไหมคะ เราต้องรีบแก้เลยนะคะ รีบแก้โดยการเคลียร์ก้อนในเต้านะคะ เคลียร์ก้อนในเต้าให้หมด ถ้าเคลียร์เองไม่ได้ต้องไปหาคนช่วยนะคะ ปรับพฤติกรรมข้อที่หกค่ะ กินอาหารให้เพียงพอค่ะ เมื่อกี้พี่กันบอกวิธีแก้ไปแล้วก็คือต้องกินให้เพิ่มขึ้นนะคะ ประเภทเนื้อสัตว์นะคะ กินให้เพิ่มวันละห้าร้อยกิโลแคลอรี่ เพราะว่าปริมาณอาหารและคุณภาพอาหารจะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมนะคะ อันนี้คือน่ากลัวสุดเลยอะ ต้องกินให้พอ แม่คนไหนกินอะไรไม่ค่อยลงก็ต้องหาอะไรกินให้มากที่สุดนะ ที่มีประโยชน์เนาะ น้ำด้วยอย่าลืมนะคะ กินน้ำเพิ่มมากขึ้น ใครกินยาลดน้ำมูกอยู่ให้หยุดกินนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องกินแนะนำกินตัวรอล่าตาดีนหรือเซไตริซีนนะคะ อันนี้จะมีผลต่อปริมาณน้ำนมน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดกินบ่อยๆกินตลอดเนี่ยก็มีผลนะ ก็คือกินเท่าที่จำเป็นหายแล้วแล้วรีบหยุด แม่ต้องดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะ จะได้ไม่เป็นหวัดบ่อยนะคะ เออแต่ช่วงที่พี่กันให้นมพี่กันก็โชคดีนะ พี่กันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ทั้งที่พี่กันเป็นภูมิแพ้ก็เลยไม่ค่อยได้กินยานะคะ ใครกินยาคุมกำเนิดฮอร์โมนรวมก็เปลี่ยนยาคุมซะนะคะ อ่ะวิธีการที่เจ็ด ทำ pp ค่ะ วันก่อนที่พี่กันไลฟ์ไปแล้วเรื่องของสูตรทำ pp ห้าสูตรนะคะ แต่วันนี้ขอจะใช้ขอแนะนำสองสูตรนะคะ คือการทำ pp นะคะเอ่อหกสิบนาที หกสิบเนาะ ทวนกันเดี๋ยวเผื่อใครยังไม่รู้ การทำ pp เนี่ยเป็นการทำ powerpumping ที่เลียนแบบการดูดของลูกในช่วง growth spurt เอ่อหรือช่วงการเจริญเติบโตของทารกอย่างพุ่งพรวดที่เด็กเขาดูดนมแม่นานๆบ่อยๆ อันนี้นะคะเราเลียนแบบอันนั้นนะคะหกสิบนาทีนะคะทำ pp สูตรที่หนึ่งที่พี่กันแนะนำคือถ้าแม่มีเวลาหกสิบนาทีนะคะให้แม่ทำดังนี้ค่ะปั๊มนมยี่สิบหยุดสิบปั๊มสิบหยุดสิบแล้วก็ปั๊มอีกสิบค่ะแต่กรณีคุณแม่บอกว่าพี่กันขาหนูไม่มีเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะหนูมีเวลาปั๊มนมแค่สามสิบนาทีค่ะแล้วหนูจะทำได้เหรอคะพี่การได้เพราะว่า pp มีอีกหนึ่งสูตรนะคะสูตรนี้นะคะก็คือแบ่งทำครั้งละสามสิบนาทีค่ะ ปั๊มสิบหยุดสิบปั๊มสิบอ่า ก็เท่ากับเราปั๊มยี่สิบใช่ไหมคะ แม่ทำแบบนี้ในหนึ่งวันเนี่ยสองรอบ เมื่อกี้คือทำหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทำวันละหนึ่งถึงสองรอบได้นะคะทำสองรอบก็จะยิ่งได้ประโยชน์ใช่ไหมคะแต่สูตรนี้อย่างน้อยแม่ต้องทำสองรอบให้ได้สามสิบนาทีปั๊มสิบหยุดสิบปั๊มสิบ วันละสองรอบนะคะ มาข้อที่แปดแล้วนะคะเรื่องของการเพิ่มน้ำนมนะคะ จริงๆแล้วเวลาที่เรากู้น้ำนมถ้าเราทำทุกวิถีทางแล้วมัน สักสองอาทิตย์ หนึ่งถึงสองอาทิตย์แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเพิ่มหรือไม่ดีนะคะ หรือว่าใครใจร้อนนะคะ อยากให้เพิ่มนะคะ การกินยากระตุ้นน้ำนม หรือว่าการกินอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมเนี่ย ก็ช่วยได้นะคะ นอกจากคุณแม่จะต้องกินอาหารบำรุงตัวเองแล้ว คุณแม่ก็กินอาหารบำรุงน้ำนมได้นะคะ ที่เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ แต่ตอนนี้พี่แกงกำลังพูดถึงอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมนะคะ จริงๆถามว่าเป็นตัวช่วยให้คุณแม่ได้ไหมนะคะ ก็เป็นตัวช่วยได้ อย่างน้อยก็ช่วยด้านจิตใจด้วย แล้วก็เอ่อช่วยเพิ่มกระตุ้นน้ำนม เพราะส่วนใหญ่อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมอ่ะ เขาก็จะมีตัวกระตุ้นน้ำนมอยู่ในผลิตภัณฑ์เนาะ ทีนี้ เราจะเลือกยังไง พี่แกงก็ต้องแนะนำก่อนว่าแม่ทุกครั้งที่พี่แกงจะแนะนำเนี่ย พี่แกงจะบอกว่าให้เราเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมที่ปลอดภัยมั่นใจมีอย.ค่ะ เราต้องเช็คเลขอย.ทุกครั้งนะคะ พี่แกงบอกให้นะคะ อย่างของละมุนเนี่ย ก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะคะ พี่กันเช็คแล้ว เช็คให้แม่ๆแล้วนะคะ มีเลขเป็นปัจจุบันนะคะ จดทะเบียนตรงชื่อนะคะ อันนี้เราเช็คมาแล้วนะคะ ต้อง ต้องเช็คทุกครั้งนะคะ มีแอปของอย.แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยแล้วเราต้องดูผลิตภัณฑ์ว่ามันมีส่วนประกอบที่ทำให้เพิ่มน้ำนมหรือเปล่า จะกินอะไรสักตัวหนึ่งนะคะ จะลงทุนอะไรสักตัวหนึ่งก็ต้องดูนะคะ อย่างตัวที่มีผลนะคะ สมุนไพรที่มีผลต่อการสร้างน้ำนม อย่างเช่นตัวลูกซัดก็อาจจะรู้รู้จักกันดีแล้วนะคะ ลูกซัดเนี่ยก็เป็นตัวที่มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเพิ่มปริมาณน้ำนมนะคะ ผักชีล้อมเป็นต้นนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูว่ามีหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่กัน เอ่อแนะนำของละมุนอิมมูน่าพลัสเนี่ย เพราะว่ามีตัวของเลซิตินนะคะ ตัวเลซิตินเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดักจับไขมันนะคะ ในหลอดเลือดหรือว่าในท่อน้ำนม ทำให้แม่ที่มีปัญหาเรื่องของท่อน้ำนมตันบ่อย หรือว่าแม่ที่ เอ่อจากป้องกันปัญหาเรื่องของท่อน้ำนมตันเนี่ยกินตัวนี้คือเหมือนควบสองอะค่ะนะคะ กินกินแล้วแบบได้น้ำนมด้วยไม่เป็นท่อน้ำนมตันด้วย พอไม่เป็นท่อน้ำนมตันแน่นอนค่ะ น้ำนมเราก็จะได้ไหลดีนะคะ ทีนี้ คำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงในการกินลูกซัดนะคะ อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมที่มีประเภทลูกซัดไม่แนะนำให้กินในช่วงตั้งครรภ์นะคะ เช่นของละมุนนี้เรากินในช่วงตั้งครรภ์ไม่ได้ เพราะลูกซัดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการหดรัดตัวของมดลูก ทำให้เกิด คลอดก่อนกำหนดนะคะ ในคุณแม่ที่เป็นไทรอยด์ คุณแม่ที่เป็นเบาหวาน อันนี้ก็ไม่แนะนำให้รับประทาน คุณแม่ที่แพ้ถั่ว หรือว่ามีลูกแพ้ถั่วนะคะ แม่ที่มีลูกเป็น จี ซี พี ดี นะคะ แนะนำตัวนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ อ่ะพอรู้วิธีการแล้วลองไปทำกันดูนะคะ แต่ทีนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ การกู้น้ำนม การเพิ่มน้ำนมนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ากินอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วน้ำนมจะเพิ่มนะคะ คุณแม่ต้องทำตามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดที่พี่กันบอกมา ก็คือเพิ่มการระบายน้ำนม ให้ดีด้วยนะคะ มันถึงจะเพิ่ม แล้วมันไม่ได้ว่าเพิ่มทันตาเห็นนะคะ เร็วสุดสามวันค่ะ ช้าสุดนี่บางคนเป็นเดือนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่กัลจะแนะนำว่า สอง อาทิตย์เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง พี่กัลแนะนำว่าคุณแม่จดใน หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าปั๊มได้เท่าไหร่ เช่นวันนี้ปั๊มได้ สิบ ออน จดไปพรุ่งนี้เท่าไหร่ มะรืนนี้เท่าไหร่ จด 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 แล้ว สอง อาทิตย์คุณแม่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นชัดนะคะ สวัสดีค่ะ